สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงหนึ่งในคอนเซปต์ที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของ Machine Learning เลยนะครับ นั่นก็คือเรื่อง Bias Variance Trade-off ครับพูดง่ายๆมันคือการหาจุดที่พอดีเป๊ะๆ ที่จะบอกได้เลยว่าโมเดลของเราจะเก่งจริงหรือเปล่าในโลกความเป็นจริง และนี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มจากเป้าหมายที่แท้จริงของการสร้างโมเดลกันก่อน แล้วไปทำความรู้จักกับคู่ปรับตลอดกาลอย่าง Bias และ Variance ผ่านเรื่องราวสนุกๆ ของการทำนายราคาบ้าน และสุดท้ายคือการตามหาจุดที่สมดุลที่สุด หรือ Sweet Spot นั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเลย เพื่อที่จะเข้าใจปัญหา เราต้องเข้าใจเป้าหมายกันก่อน นี่คือส่วนแรกครับ เป้าหมายของ Machine Learning เคยสงสัยกันไหมครับว่าอะไรที่ทำให้โมเดล Machine Learning สักตัวหนึ่งเนี่ยมันดีจริงๆ คือแค่ทายถูกเยอะๆก็พอแล้วหรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น คำตอบก็คือ เป้าหมายที่แท้จริงเลยนะ คือการสร้างโมเดลที่มันทำนายผลได้แม่น ไม่ใช่แค่กับข้อมูลที่มันเคยเห็นตอนฝึก แต่ที่สำคัญสุดๆเลยคือมันต้องทำงานได้ดีกับข้อมูลใหม่เอี่ยม ที่มันไม่เคยเจอมาก่อนด้วย ความสามารถนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย เราเรียกมันว่า generalization พอเรารู้เป้าหมายแล้วว่าอยากได้โมเดลที่เก่งกับข้อมูลใหม่ๆเนี่ย ทีนี้แหละครับ มาดูกันว่าแล้วอะไรล่ะที่เป็นอุปสรรคใหญ่ที่ขวางทางเราอยู่ คืออย่างนี้ครับ การจะสร้างโมเดลให้มันเจ๋งๆ เนี่ย มันเหมือนกับการเล่นชักเย่อตลอดเวลาเลย ระหว่างความผิดพลาด 2 แบบ คือพอเราพยายามจะดึงลดความผิดพลาดฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งมันก็จะเด้งขึ้นมาแทน มันเป็นแบบนี้ตลอดเลยครับ เพราะฉะนั้นหัวใจของมันเลยก็คือการหาจุดที่ใช่ หรือที่เขาเรียกกันว่า sweet spot ให้เจอ ซึ่งก็คือจุดสมดุลระหว่าง 2 พลังที่ตีกันอยู่นี่แหละครับ นั่นก็คือ bias กับ variance นี่แหละครับ ที่มาของคำว่า trade off หรือการได้อย่างเสียอย่างนั่นเอง เอาละครับ ได้เวลามาทำความรู้จักกับตัวละครหลัก 2 ตัวในเรื่องนี้กันแบบลึกๆแล้ว มาเริ่มกันที่ตัวแรก bias หรือถ้าแปลตรงๆก็คืออคติ bias เนี่ยมันคือความผิดพลาดที่เกิดจากโมเดลของเรามันซื่อเกินไป คือมันเรียบง่ายมากจนไปตั้งสมมติฐานผิดๆเกี่ยวกับข้อมูล คิดภาพตามนะครับ เหมือนเราพยายามจะอธิบายหนังทั้งเรื่องด้วยประโยคสั้นๆ ประโยคเดียว มันก็ง่ายดีนะ แต่รายละเอียดสำคัญๆมันหายไปหมดเลย พอโมเดลมี bias สูงปุ๊บ สิ่งที่จะเห็นเลยก็คือ 1. มันจะง่ายเกิน 2. มันจะสรุปอะไรผิดๆไปหมดเลย และผลก็คือ เจ๊งครับทำงานได้ไม่ดีทั้งกับข้อมูลที่ใช้ train และข้อมูลใหม่ ซึ่งอาการแบบนี้แหละครับ ที่เราเรียกกันว่า underfitting คือเรียนรู้น้อยเกินไปนั่นเอง มาดูอีกขั้วหนึ่ง variance หรือความแปรปรวน อันนี้ตรงข้ามแบบคนละโลกเลย มันคือความผิดพลาดที่เกิดจากโมเดลที่มันซับซ้อนเกินเบอร์ไปมาก จนแทนที่จะเรียนรู้ภาพรวม มันกลับไปนั่งท่องจำทุกรายละเอียดหยุมหยิม หรือที่เรียกว่า noise ในข้อมูลที่ใช้สอน นึกภาพคนหนึ่งที่จำได้ทุกคำที่คนอื่นพูดแบบเป๊ะๆ แต่ไม่เข้าใจเลยว่าบทสนทนานั้นมันหมายความว่ายังไง นั่นแหละครับ variance โมเดลที่มี variance สูงๆเนี่ยนะ มันจะซับซ้อนมาก คือกับข้อมูลที่ใช้ train นะ โอ้โห perfect เลย แต่พอโยนข้อมูลใหม่ที่ไม่เคยเห็นเข้าไปให้ พังครับ fail แบบไม่เป็นท่าเลย เพราะมันยืดหยุ่นเกินไปจนไปจำ noise เข้า ปัญหานี้เรียกว่า overfitting ครับ หรือการเรียนรู้มากเกินไป ซึ่งเป็นกับดักที่คนส่วนใหญ่ตกลงไปบ่อยมาก ทีนี้เรามาดูเทียบกันจะๆเลยนะครับ ทางซ้าย bias คือโมเดลที่มันง่ายไปจนมองไม่เห็นเทรนด์ที่แท้จริง หรือที่เรียกว่า underfitting ส่วนทางขวา variance คือโมเดลที่ซับซ้อนเวอร์จนไปไล่จับแต่ noise หรือ overfitting เห็นไหมครับว่ามันอยู่คนละขั้วกันเลย ทฤษฎีอาจจะเยอะไปนิดหนึ่ง งั้นเพื่อให้เห็นภาพชัดๆ แบบเคลียร์ๆเลยนะ เรามาดูเรื่องราวของการสร้างโมเดลทำนายราคาบ้านกันดีกว่าครับ เรื่องของเราเนี่ยจะมี 3 act ด้วยกัน เราจะลองสร้างโมเดลมาทำนายราคาบ้านจากขนาดของบ้าน เริ่มจาก act แรก โมเดลที่มี bias สูงจัดๆ หรือก็คือง่ายเกินไป ต่อด้วย act ที่ 2 โมเดลที่ variance ทะลุปรอท หรือซับซ้อนเกินไป และปิดท้ายด้วย act ที่ 3 ที่เราหวังว่าจะเป็นโมเดลที่ใช่เลย เอาละครับ เริ่มกันเลยกับโมเดลที่ 1 เราลองใช้โมเดลที่basic ที่สุดใน 3 โลกนั่นก็คือเส้นตรงธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ มาลองอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างขนาดบ้านกับราคาดู แล้วก็จะเห็นเลยว่าไอ้เจ้าเส้นตรงเนี่ยมันซื่อเกินไปจริง ๆ ครับ มันจับความโค้งหรือแนวโน้มจริง ๆ ของข้อมูลไม่ได้เลย ผลก็คือการทำนายมันพลาดไปเยอะมาก ไม่ว่าจะข้อมูลเก่าหรือข้อมูลใหม่ นี่แหละครับตัวอย่างสุดคลาสสิกของโมเดลที่มี bias สูง จนเกิดปัญหา underfitting ในเมื่อโมเดลแรกมันง่ายไป งั้นไม่เป็นไร เราไปให้สุดอีกทางเลย ลองสร้างโมเดลที่มันซับซ้อนแบบสุดขั้วไปเลย ชนิดที่ว่าลากเส้นผ่านจุดข้อมูลได้ทุกจุดแบบเป๊ะ และดูสิครับ โมเดลนี้เนี่ย โอ้โห กับข้อมูลชุดเดิมที่ใช้ train นะ ทายถูก100%แม่นยังกับจับวาง เพราะเส้นมันลากผ่านทุกจุดเลยไง แต่พอมีบ้านหลังใหม่เข้ามาปุ๊บ การทำนายราคากลับเพี้ยนไปไกลเลย เพราะอะไร เพราะมันไม่ได้เรียนรู้แนวโน้มไงครับ แต่มันไปท่องจำข้อมูลเก่ามาเป๊ะๆ นี่แหละครับอาการของ variance สูงปรี๊ดหรือ overfitting และแล้วในที่สุดเราก็มาถึงโมเดลที่ 3 โมเดลที่ดูเหมือนจะหาจุดที่พอดีเจอแล้ว ดูภาพนี้สิครับ นี่แหละคือคำตอบ โมเดลนี้มันใช้เส้นโค้งที่กำลังดี มันจับแนวโน้มโดยรวมของข้อมูลได้ ถึงแม้ว่ามันจะมีพลาดบ้างเล็กๆ น้อยๆ กับข้อมูลที่ใช้ train แต่นั่นไม่เป็นไรเลย เพราะสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือมันสามารถทำนายราคาบ้านหลังใหม่ได้ค่อนข้างน่าเชื่อถือ และคงเส้นคงวา นี่แหละครับ คือ Sweet Spot ที่เราตามหามาตลอด เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เรามาสรุปหัวใจสำคัญทั้งหมดของการหาจุดสมดุลนี้กันอีกที เพราะฉะนั้นขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป้าหมายสูงสุดของการทำ Machine Learning เนี่ยไม่ใช่การสร้างโมเดลที่ทำคะแนนได้เต็มร้อยกับข้อมูลชุดเก่า แต่คือการสร้างโมเดลที่มันใช้ได้จริงในโลกภายนอก หรือที่เรียกว่า generalization นี่คือสิ่งที่แยกโมเดลที่ดีออกจากโมเดลที่แค่ท่องจำเก่ง โมเดลที่มัน generalize ได้ดีเนี่ยอาจจะไม่ใช่โมเดลที่แม่นเป๊ะที่สุดกับข้อมูลฝึกสอนก็ได้นะ แต่มันจะเป็นโมเดลที่ไว้ใจได้มากที่สุดเมื่อต้องเจอกับของจริง และสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งคำถามไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า ตกลงแล้ว Machine Learning เนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยกฎเกณฑ์เป๊ะๆหรือมันเป็นศิลปะของการหาความสมดุลกันแน่ ซึ่งผมว่าการเข้าใจเรื่อง Bias Variance Trade-off นี่แหละ อาจจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคำถามนี้ก็ได้ครับ